หลายคนอาจจะเถียงว่าปลอกหมอน 70 กว่าบาทอะหาซื้อได้ทั่วไป แต่ท้าให้ไปลองเลยนะว่าของเขาอะเป็นทอ 550 เส้นหรือเปล่า ทอ 550 เส้นคือแบบทอละเอียดนะคะ ขึ้นห้าง100กว่าบาท 200 แน่นอน ไม่มีมา 70 บาทอะแล้วผ้าของ Maple ใช้เกรดมาตรฐาน OEKO-TEX นะคะ มาตรฐานเนี้ยใช้กับเสื้อผ้าเด็กอ่อนด้วย คือมาตรฐานที่ปลอดสารพิษนะ มาตรฐานนี้บ่งบอกว่าเนื้อผ้าปลอดสารพิษนะคะ ให้เด็กๆนอนให้กอดให้หนุนได้เลยแบบนี้สบายใจ แล้วเขาทำมาขายแค่ 70 บาทอะคุณแม่ เป็นปลอกไซส์ใหญ่ด้วยนะ อันนี้เราใส่หมอนโทโทริไซส์ 2,500 กรัมไว้นะคะ ก็ใส่ได้นะ ปลอกหมอนที่บ้านใครเริ่มเปื่อยเริ่มยุ่ยเริ่มแบบเลอะน้ำลงน้ำลายแล้วนะคะ ซื้อไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยค่ะ คุณแม่แค่ 70 บาทนะคะ ต้องเอาหน้าเราซุกลงไปบนหมอนทุกวันนะคะ ใครแบบใช้สมบุกสมบันใช้สักครึ่งปีปีหนึ่งก็เปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ และเขามีสีสวยๆให้เลือกเยอะเลย